เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่สวัสดีครับผม วันนี้ก็มารีวิวนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับผม ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ชุดใหม่นะครับ ชุดนี้เพิ่งนำเข้ามานะครับผม แม่ไก่พ่อไก่อายุได้ประมาณ5 เดือนนะครับ ชุดนี้นำเข้ามามีตัวผู้อยู่4ตัวนะครับ ตัวเมียอยู่30ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ ให้วัคซีนเรียบร้อยนะครับ ไก่ก็ ซื้อจากฟาร์มที่เขา ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับไปขอแบ่งเข้ามานะครับ ส่วนมากก็ จะไม่ได้แบ่งนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับผม ชุดนี้ก็เริ่มทยอยไข่แล้วนะครับ มีอยู่วันละฟองหรือ2ฟองนะครับ ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับผม ลักษณะทรงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ไก่เกิดภาวะความเครียดนะครับ ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ เลยทำให้จิกกินขนกันนะครับ ถ้าผัดขนอีกรอบขนคงเต็มครับ นี่ครับสวยๆเลยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ นี่ครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับที่ไข่แล้ว ขนดำเมี่ยมครับ แข้งดำหน้าดำ หน้าแดงก็มีครับ